มารยาทดี มีความรู้ เชิดชูความเป็นไทย มีน้ำใจ รักสามัคคี โรงเรียนผดุงนารี ตั้งอยู่เลขที่ 143 ถนนผดุงวิถี ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม มีเนื้อที่ 25 ไร่ 1 งาน 69.5 ตารางวา ติดกับหอนาฬิกา มีประตูทางเข้า 3 ด้านด้วยกันคือ ประตูที่ 1 คือประตูด้านหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคาม เปิดให้บริการนักเรียนไปกลับ ตั้งแต่เวลาในช่วงเช้า 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 15 นาที เวลาในช่วงเย็นตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิกา 30 นาที เพื่อลดการแออัดของนักเรียน ประตูที่ 2 คือประตูทางด้านหน้าสรรพากรจังหวัดมหาสารคาม เปิดให้บริการตลอดทั้งวัน มียามรักษาความปลอดภัย เพื่อคอยอำนวยความสะดวกและรถยนต์ให้ใช้เฉพาะประตูที่ 2 นี้เท่านั้น ประตูที่ 3 คือประตูทางด้านธนาคารกรุงศรีอยุธยา เปิดให้บริการนักเรียนไปกลับ ตั้งแต่เวลาในช่วงเช้า 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 15 นาที และเวลาในช่วงเย็น ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิกา 30 นาที เพื่อลดการแออัดของนักเรียน สำหรับอาคารเรียนมีทั้งหมด 8 อาคารด้วยกันคือ 1. อาคาร 1 อยู่ด้านประตูที่ 2 ด้านซ้ายมือ ชั้นที่ 1 จะมีสำนักงานฝ่ายธุรการ งานการเงิน พัสดุ ฝ่ายวิชาการ งานทะเบียน งานแนะแนว ห้องประชุม ชั้นที่ 2 และ 3 เป็นห้องเรียนพิเศษ และห้องคอมพิวเตอร์ ห้อง ICT อาคาร 1 อาคารที่ 2 อยู่ทางด้านประตูเข้าออกที่ 2 ด้านซ้ายมือ ถัดจากอาคาร 1 ชั้นที่ 1 จะมีสำนักงานฝ่ายบริการ งานบุคลากร งานแผนและนโยบาย งานอาคารสถานที่ และห้องสมุด ชั้นที่ 2 และ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อาคาร 3 อยู่ติดกับเสาธง ทางด้านหอนาฬิกา มีสำนักงานกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา อาคาร 4 อยู่ทางด้านทิศตะวันออก มีสำนักงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ อาคาร 5 อยู่ทางด้านทิศตะวันออก มีสำนักงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ อาคาร 6 มีสำนักงานกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ศูนย์ HCEC และห้องประชาสัมพันธ์ อาคาร 7 มีสำนักงานผู้อำนวยการ มีสำนักงานกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม อาคาร 8 กำลังก่อสร้าง เป็นอาคาร 324 ล/55 นอกเขตแผ่นดินไหว กำหนดแล้วเสร็จในวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 อาคารประกอบ อาคารกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ห้องเรียนดนตรี ศิลปะ นาฏศิลป์ อาคารอเนกประสงค์ ลานกีฬา ห้องพยาบาล ร้านค้าสวัสดิการ ห้องงานธนาคารโรงเรียน ห้องงานกิจกรรมนักเรียน และห้องฝ่ายปกครอง หอประชุม 80 ปีโรงเรียนผดุงนารี ห้องประชุมโรงอาหาร ห้องประชุมอาคาร 5 และห้อง HCEC จุดบริการห้องน้ำสำหรับนักเรียน ห้องสุขารม หลังอาคาร 3 อาคาร 5 และอาคาร 6 แยกประเภทชายหญิง ลานอเนกประสงค์หน้าเสาธง และลานพระพุทธผดุงนารี โรงเรียนผดุงนารี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วกรมท่าฟ้าด้วยความยินดียิ่งค่ะ